ไป สวัสดีครับ ช่องหัวเหลี่ยม National มื้อนี้ก็นำเสนอ ปูทะเลอบวุ้นเส้นนะครับเนาะ สองตัวใหญ่ๆ เลยครับ ตัวละโลกว่าพุ้นเด้เนี่ยครับเนี่ย เต็มหม้ออาญะ สองตัวก็ต้องอบวุ้นเส้นก็คือ ตุ๋นกับปูให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำเนาะ เข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ บ้านเฮาเนาะ ครับ การอบวุ้นเส้นครับ อบนุ่มๆ ครับ จักหน่อยเฮาก็ต้องมารินน้ำออกนะครับ แล้วก็ต้องเทกลับเข้าไปใหม่ เพื่อให้มันได้รสชาติ รสความหอมนะครับ ทิ้งไว้จักพักหนึ่ง เฮาก็เอาน้ำเข้าไปใหม่นะครับเนาะ หอมอร่อยนุ่มจริงๆ นะครับ ปูทะเลอบวุ้นเส้นนะครับ ตัวใหญ่ๆ เลยครับนี่ครับ ครับ นี่ก็ปูกันครับ นี่ครับ ก็พอต้มเลยนะครับ ก็รินน้ำออกครับ รินน้ำออกนะครับ ปูทะเลอบวุ้นเส้นนะครับ เด็ดๆ เลยครับ ตัวนี้บ่ต้องห่วงครับ สุดยอดครับผม ขอบคุณครับ